ผม
อ่ะมากันถึงเรื่องนี้นะครับมัน3 วันแล้วอะคือวันแรกที่นักข่าวเขาไปถามนะฮะคุณดาก็เผลอพูดออกมาไม่รู้เผลอป่ะนะฮะแต่พูดมาว่าสอเสือ
อืม โทษครับ อ่า อุ้ยเขาพูดเลย
สอเสือแต่ว่า ผมถ้าเกิดจะย้อนกลับไปก็จำไม่ได้นะว่าเธอระบุชื่อวง
ครับ
Clash หรือเปล่าถูกไหมฮะพออีกวันหนึ่งปุ๊บคุณสุ่มก็ออกมาพูดบอกเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมแค่เพื่อนคุณดาเฉยแฟนผมอยู่เมืองนอก
อืม อ่า ครับผม
เอาจริงแล้วความรู้สึกของเขาอะ
อืม
ถูกป่ะแฟนก็อาจจะมีเคืองบ้าง
ครับ
ถูกไหมฮะเขาบอกต้องให้เกียรติผู้หญิงบอกว่าเขาว่าไม่ใช่แฟนใหม่ของคุณดาเอ็นโดรฟินนะ
อ่า
ครับแล้ววันนี้ก็มีการแถลงข่าวคุณสุ่ม
ครับผม
นะครับรวมถึงมีเสียงของคุณดาด้วยนะครับไปดูกันครับว่าผลสรุปจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรครับ
ออกมาพูดแล้วใช่ไหม ครับ
นี่เลยนะครับฮือฮากันไม่น้อยเลยฮะหลังจากที่ดาเอ็นโดรฟินนะครับพูดเชิงว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับนักดนตรีอักษรย่อสอเสือที่อยู่วง Clash นะครับร้อนถึงคุณสุ่มต้องออกมาแจ้งว่าเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
คือต้องบอกตรงนี้ว่าผมกับดาเนี่ยคือไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้คบกันในลักษณะที่แบบว่าเป็นแฟนอะไรแบบนั้น จริง ๆ ดาสนิทกับวงแคลชทุกคนครับ คือเพราะว่าอย่างวงแคลชเวลาถ้า ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตก็จะมีดาไปด้วย ซึ่งจริง ๆ ดาก็จะสนิทกับทุกคนไม่ใช่แค่ผมก็คือจะเป็นแบงค์ พี่แฮกพี่พลยักษ์หรือแม้แต่ผมก็คือจะเท่าๆกันจะไม่ได้แบบว่า มีพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนั้นครับ ก็งงครับคือตอนแรกเนี่ยผมขำมากเลยเพราะว่าผมก็ อยู่วงแคลชมาเป็น10 กว่าปีเนี่ยเพิ่งจะเคยเจอข่าวแบบนี้ก็งงว่าอย่างเรา มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรออย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าพอคนเริ่มถามมากๆขึ้นเนี่ย คือผมเหมือนกับว่าเห็นใจคนที่ดาเขาเหมือนกำลังคบอยู่อะไรเงี้ยผมก็นึกเอ๊ะถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าคนที่เราชอบแบบ โดนไปถูกให้ไปจับคู่กับคนอื่นเราก็คงรู้สึกไม่ดีนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ควรจะออกมาพูดอะไรบ้างดีกว่าว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ ก็ดาก็มาก็โทรมาคุยครับคือดาก็โทรมาเหมือนกับว่าขอโทษที่ว่า ที่ดาพูดไปอะไรเงี้ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ เหมือนกับมาพาดพิงอะไรแต่เพียงแต่ว่าเหมือนกับตรงนั้นเนี่ยดาเขาก็คือขำๆอะไรเงี้ย
และการที่ออกมาชี้แจงไม่ใช่เพราะว่าแฟนสาวของหนุ่มสุ่มที่อยู่อังกฤษไม่พอใจแล้วก็บังคับให้ออกมาแถลงนะครับพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ควงดาไปเดินแถวสยาม2ต่อ2ครับ
แล้วข่าวมาอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหากับแฟนที่อยู่เมืองนอกไหมอะไรไหม
อันนี้ไม่มีครับไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอันนี้คือเขาก็เข้าใจคือแบบ คือเหมือนกับว่าคือเราผมว่าทำงานตรงนี้มันก็อาจจะต้องมีข่าวอะไรแบบนี้บ้างเพียงแต่ว่า มันก็ตลกดีตรงที่เอ๊ะผมก็เป็นแค่มือเบสในวงดนตรีวงหนึ่งซึ่ง ก็ไม่น่าจะเป็นข่าวแบบนี้เขาก็แบบเหมือนขำๆแล้วก็เขาถามว่าเป็นยังไงเหรอแล้วพี่ดาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
คือไม่ได้มีอาการหรือว่าคำพูดที่ ต่อว่าอะไรอย่างนั้นไม่มีครับ
ก็ยังมีคนเห็นนะคะวันที่ 3พี่ไปเดินสยามพารากอนด้วยกันตอน4
มีคนเห็น
โมงเย็น เออ
ไม่วันที่เท่าไหร่นะครับ
23 23
23 ก็ ที่ผ่านมาไม
อืม มีคนเห็น่พี่เดินควงคู่กันเลยครับ
อ๋อไม่คือคนที่เดินกับผมเป็นผู้ชายนะครับคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่ได้เดินไปกับดาแน่นอนอันนี้คือแบบว่าจริงๆเลยคือแน่ๆไม่มีทางเป็นไปได้ครับยืนยันเลยครับว่าไม่มีแน่นอนไม่ได้กำลังคบกับดาแน่นอนครับคือดากับวงแคลชสนิทกันเป็นพี่น้องกันแค่นั้นเอง
จริงเดินได้แหม สยามพารากอนก็มีไว้เดินนะฮะเดินคู่กันก็ไม่แปลกหรอกแหมเพื่อนก็เดินคู่กันได้นะครับแต่เขายืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นแฟนกับคุณดาเอ็นโดรฟินแน่นอนครับ คือมีนักข่าวท่านหนึ่งเนี่ยฮะชื่อน้องออยเข้าไปสัมภาษณ์คุณดาเขาบอกเวลาเขาคุยกับวงคราชเขาก็
ครับ ครับ
คุยเล่นๆนะอันนี้จริงๆก็สามีคู่ของกับสามีหมดแหละเขาพูดอย่างนี้
เฮฮา อ่า อ๋อ อ่า
ก็
ก็สนิทกัน
เขาสนิทกันใช่ใช่
ครับ เพราะคนอาจจะตีความไปผิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผมว่าอันนี้ดีกว่า เราเอาทุกอย่างเป็นโมฆะหมดเลยนะฮะ
จ้า
เราลืมเรื่องทุกอย่าง
จ้า
แล้วจับตามองว่า จะเป็นยังไงเหตุการณ์ต่อไปนี้ แล้วกันต่อจากนี้ไป
ฮะ ต่อจากนี้ไปติดตามติดตาม
จะเป็นยังไง ตอนนี้คือไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ล้างไพ่
ล้างไพ่สับขาหลอกไม่
<laughs> มีการล้างไพ่ด้วย
ล้างไพ่
นะครับอ่ะ
นะครับผม